เอาเรียกใหม่สิ
เพื่อนๆมาดูที่จะเอาไอ้เก่ากันตามมา
โอเค
อยู่ตรงนู้น
เอาเราไปไว้ใครเอาไปไว้ตรงโน้น
รักเฮ้ย
เอาไปเอามา
อีกแล้วล่ะ
อืม
อยากคิดดู
แล้วเอาไปไหนเก้าอี้
เอาเอาไปด้วยหน่อยนะอ่อน
เก่งนะ ไม่เก่งอย่างนี้ให้ตลอดนะ
โอ้ยมันร้อน อามาอามันร้อน
โอ้ย เก็บแขวนเลย
ของใคร
ของ
ไหนอะแล้วตากตั้งตรงไหนนะ เอายกให้หมาหมาเลือกแล้วก็ ยกผ้าให้หมาหมานะ เออ
เอาไปเนี่ยเราไปยกข้างล่างเนี่ยเอาไปไปไป
เก่ง เอามายกกันตรงนี้ดีกว่ามา อ่า โอ้นี่มานั่งส่งตรงนี้เดี๋ยวป๋ายกช่วยป๋าช่วย นี่ช่วยช่วยช่วยเอาเอานั่ง เออนั่งตรงนั้น แล้วก็หยิบหยิบผ้าให้หมาหมา ยังไม่ต้องตากเองมั้งให้หมาหมาตาก
มันหนีไม่ได้มันต้องแขวนลูก
เอา bye bye เพื่อนๆก่อนอ่าหยิบแล้วก็ส่งให้หมาหมาหยิบผ้าเอาหยิบผ้าก่อนอ่าหยิบส่งให้หมาหมา เออให้หมาหมาตากนะจีได้หยิบให้เอ้า ยัง อย่าเพิ่งโยน เอาหยิบใหม่ อ่าสะบัดสะบัดให้ดีสะบัดผ้าให้ดี สะบัดสะบัดอ่าสะบัดเสร็จ สะบัดเสร็จก็ส่งผ้าให้หมาหมาหอมไหม หอมไม่หอม
ตาเป็นผีดูนะ
เอาเป็นปีจ้ะโอเค bye bye เพื่อนๆแล้วปิด
มาช่วยหรือมากวนเนี่ย
bye bye เพื่อนๆเลย bye bye เพื่อนๆ เอาหอมไหม
จะมาช่วยทำอะไร จะมาช่วยหมาม่าทำอะไร
ตาบุก
ฮะ
มาช่วยหมาหมาตากผ้าเหรออ่ะ
โอ๊ย
ทำอะไร
ทำอะไร เต็มเต็มที่เต็มที่
เธอทำอะไรจีตา อืม
เต็มที่
กลิ่นใช้ได้ด้วย
มา เต็มที่เลยอ่ะ
โอ
สุดยอด้อ่ะนี่เบ่งเบ่งแบบสุดยอดเลยวะเบ่งแบบกะแบบว่า เอาให้พังงะเลยทำไมไม่เรียกป๊าป๊าล่ะ ทำไมไม่เรียกป๊าป๊า
ตั้งมาดู
แบบ ใส่หน้าแบบจังๆเลย
เธอนะ
มามาดูกันนะ
อะไรอย่างเงี้ย
ตั้งมา
จังวงเหรอ
นิสัยนะ
มามา
นิสัยนี่ก๊อปมาเลยในก๊อปมาจากหมาม้าเลยในนิสัยนะ
ก็ตระกูลมาอะไรไม่ต้อง
นิสัยนี้นะ
ไป
ได้มาจากหมาม้าเลย
จะเอานะ
ป๊าป๊าทำก่อน
บายต้าเติมน้ำ
เออ พอแล้วนี่ bye bye เพื่อนๆเร็ว bye bye เพื่อนๆก่อน ไป ปิดคลิปแล้ว
เพื่อนๆเลยดูนะ
อืม
เพื่อนๆ
อืม
ไปรีวิวที่นอนของเพื่อนๆกัน
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องไปรีวิวที่นอนหรอกรีวิวปิดเอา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 ไปไป
เอารีวิวที่นอนของเดต้าดิ
นอนอะไร
ไหนอะที่นอนเอา
นอนที่นอน
นี่ไง
เอาไป
นี่ไง
อืม
ที่นอนของชี
อ่า
เพื่อน
อ่าที่นอนของจริงแล้วไงบ้างมีอะไรบ้างอะที่นอน
มีป้าหนุ่ม
อืมแล้วไงต่อ
มีหมอน
แล้วอะไรอีก
มีครีมมีครีมของเด็กมีครีมของผู้ใหญ่
อืม
มีที่ปิดแอร์มีอันนี้
อะไรอ่ะอันนั้น
ตรง ตรงที่เปิดไฟแล้วก็ปิดไฟ
สวิตช์ไฟเขาเรียกสวิตช์
อันนี้อันนี้ป้าหนุ่ม
อันนี้ ผ้าห่มใคร
ของกีตาร์อันนี้วิบไฟนะคะ
อืมอืม
อันนี้อะไรก็ไม่รู้
อันนั้นก็ปลั๊กไฟ
ไฟไฟไฟ
อ่ะเอารีวิวเสร็จยังบ๊ายบายแล้ว
หลัง
เอา
อันเตียงนอน
ใช่ เตียงนอนเอาไว้ทำอะไรนั่นเขาเรียกหัวเตียงอะนะ
เพื่อนดูนะ
อืม
เพื่อนดูอีกครั้งนึงนะ
อืม
เพื่อนไหนจะทำอะไรให้ดูนะเพื่อน
อืม นั่นหัวเตียงเอาไว้กระโดดใช่ไหม อืมของเพื่อนๆเอาหัวเตียงไว้ทำอะไรอะ
เอา เอาเอาไว้เล่น
อืม
เอาไว้เล่น
กระโดดแล้วตีลังกาลงมาเลยขึ้นไปใหม่ ตีลังกาเลย ตีลังกาโชว์เพื่อนๆเลย โอ๊ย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 
เพื่อน
อ่า
เพื่อนขา
ขาว่าไง
เพื่อน เดี๋ยว
นี่เหลือแค่นี้
เป็นเพื่อน เดี๋ยวต้าทำอะไรไม่รู้ เพื่อน เนี่ยอีต้านอน นี่ไง
โอเค bye bye แล้วไป บอกไปกินข้าวก่อนไป bye bye เพื่อนๆ
ลองไหมเพื่อน
bye bye เพื่อนๆเร็วไปกินข้าว
ลองไม่จบ
เนี่ยอะไรอีกอะป้าป้าหิวแล้ว
เพื่อนๆมาดูของเล่นของเพื่อนๆกัน
ไอ้ของเล่นไม่ใช่มีอะไรนี่
มาดู
ของเพื่อนๆมีเยอะกว่านี้อีก
มาดูตัวป้าของเพื่อนๆกัน
เสื้อผ้าก็ไม่ใช่มีมี
ดู
มีแต่เสื้อผ้าบริจาคทั้งนั้นน่ะเนี่ยเสื้อผ้าเก่า
อันนี้อันนี้กีตาร์อันนี้กีตาร์เอา อันนี้กีตาร์เอา ตัวหมีไปแตกสักที
ๆอืมใครให้มาในเครื่องใครใครให้มาในชุด
ได้ถึงเหรอ
อ่าใช่ใครให้มา ชุดแจกทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ยชุดที่เขาบริจาคเธอมาทั้งนั้นเลย
อันนี้อันนี้เกา อันนี้เกาไง อันนี้เกาลื ตัวเต้าอยู่มาไง
ใช่
กีตา
อ่าเอา bye bye แล้วของเพื่อนๆก็มีสวยกว่านี้เยอะแยะเลย
เพื่อนเพื่อน
เอาไปแล้ว bye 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 bye
เพื่อนมาดูฝั่งที่ หมามาเก็บให้เพื่อนๆไหม
อืม
มาดูฝั่งนี้อีก
ไม่ได้มีชุดอะไรเลย
ไม่ดูหรอก
อืม
มาดูของตาลำ
ไม่มีชุดอะไร
มาดูของตาลำ
อันนี้ อ่านี่ชุดตาดำชุดทำงานตา
มา มาดู ตรงนี้กันดีกว่ามาดูจุดของกีตาร์
อืม
เอ้ย หลานหน้านาย
เอาไปแล้วร้อนแล้วนี่
เพื่อน เพื่อน
อะไรอีก
มาดูกล้องนะ
อุ้ย ห้องน้ำไม่ได้มีอะไรทีอ่ะ เอาอืมห้องน้ำ
มีที่เราขีดไฟ
เอามีอะไรมั่งมีแปรงสีฟันอืม
หนูเพื่อนเพื่อนดูกีตาร์แปลงมาดีวันนะ
มีห้อง อืม กินข้าวแล้วต้องแปรงฟันรู้ไหม ใช่แต่นี่เราไปกินข้าวกันก่อนดีกว่าไปเดี๋ยวค่อยมาแปรง
เพื่อน
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
เพื่อนดูกีตาร์นะ
อะไรอีกอะ
เพื่อน
อะไรอีกอะ
เพื่อนเหลือกีตาร์ทำอะไรให้ดู
ไม่ต้องทำแล้ว
เพื่อนเพื่อนเหลือกีตาร์ทำอะไรให้ดู
เพื่อนๆตาลายหมดแล้วนะ
เพื่อน
ทำอะไรโอ้ เอากระโดดสองครั้งเลยกระโดดกระดอนเลย กระโดดลงมาตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลย โอ้ เพื่อนเพื่อน อัน อันนี้หล่นจริงหรือแกล้งเนี่ยเพื่อนเพื่อนฮะ บอกกันหน่อยสิ
เลยจริง
ฮะ โอ้ยหมาม่าเรียกแล้วนะ
เพื่อน
อ่ะ
ดูนะ
อ่ะ อุ้ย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 เดี๋ยวก็หล่นเตียงหรอกไป
เพื่อน
ตกแล้วนี่ไม่ดูแล้วเพื่อนเพื่อนกลับหมดแล้วเพื่อนเพื่อนไปเพื่อนเพื่อนไปกินข้าวแล้วบ๊ายบาย
เพื่อนดูกีตาร์มันกล้าขี่ เพื่อนดูกีตาร์ ดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงปิดไฟก่อน
อะไรอะไร เพื่อน
มาม่าเรียกแล้ว
มามีอะไรให้ดูอ่ะ
อะไร
เดินบันไดด้วยระวังด้วยนะเพื่อนเพื่อน
พอได้แล้ว
ระวังมันจะหล่นลง
เพื่อน อาบ้าดูดอกไม้ของไลลาคี
อืม
มันไม่คีอะไร
ดอกไม้แห้งใส่แจกันใช่ไหม
มามีอะไรให้ดูอ่ะ
อ่า
มา
อุ๊ยอะไรอ่ะเพื่อนเพื่อน
กินไหม
มันคืออะไร
อาจิม
อุ้ยไอติมอะไรอะไอติมสตรอเบอรี่เหรอ
มามา
อาจิม
ว้า ว
เพื่อน
เอา
มาจะกิน
เพื่อน
อะไร bye bye เพื่อนเพื่อนได้แล้ว
เพื่อนดูดูผา
มาแล้ว
นู่นหมามาเรียก
มา
เพื่อนดูปอกกี้ หนู
อืม แล้วอะไรอีก
ตัวฟ้าสิ
โซฟา
เสร็จเมื่อไหร่บอก
ดู
จ้ามามาแป๊บ
ฟ้า แบบนอนได้
จะกินข้าวหรือจะกินราดหน้า
แป๊บหนึ่ง
เพื่อนมาดู
ป๊า กินข้าวหรือกินราดหน้า
กิน กินกินราดหน้า
เพื่อน เพื่อนดูโต๊ะดูโต๊ะเรียนของกีตาร์สิ
กิน
โอ้ย
โต๊ะเรียน
โต๊ะเรียนเหรอน่ารักมากเลย
อะไรกีตาร์มาเรียนตรงนี้กีตาร์ได้มาเรียนแบบตรงนี้อ่ะ
อ่า
อันนี้อันนี้ตักอะไร
อืม
เพื่อนดูกีตาร์ปั่นตักอะไร
เอาไว้ออกกำลังกายเหรอ
ได้ไว้ตัก
ปั่นเป็นเปล่า
เพื่อน
ไหนปั่นยังไงอะ
ปั่นแบบนี้ แล้วก็มีล้อจอด
อืมอืมอืมอ๋อจอดจอดโอเค
อันนี้อันนี้ป้าคุณหนู
อันนี้อะไร อืมผ้าขนหนูไว้เช็ดตัว
ใช่
อืม
นี่นะแม่อันนี้นะหนุ่มอันนี้ยังไม่ชี้หนู
นี่อะไร เอ้าแล้วทำไมมาไว้อยู่ตรงนี้
เพื่อนดูดิจ๊ะ
แล้วอะไรอีกอันนี้ดึงออกมานี่คืออะไรอะ
เป็น
ที่เก็บของเหรอเนี่ย
ไม้ที่แทงบัวดิน
เอ้านึกว่าที่เก็บของเห็นของเล่นเต็มไปหมดเลย
เพื่อน
อะไร
ด้วยด้วยเอาตุ๊กตาออก
ไม่ต้อง
ไม่
ค่อยเล่นโชว์เพื่อนๆแค่นี้พอแล้วเพื่อนรู้แล้ว
เพื่อน
ไม่ต้อง อะไร
เพื่อน
ฮ่า
ตกใจหมด
เดี๋ยว เดี๋ยวยายตีอ่ะ
เพื่อน
พอแล้ว
เพื่อน
เล่นจน
เพื่อน
อะไร
เพื่อน
พอแล้วป้าป้าหิวข้าวแล้วไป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 กินข้าว
เพื่อนดูนะเพื่อนดูดีด้าโหลดตามนะ เพื่อน ดูดีด้าโหลดตาม
โอ้เต็มไปหมดแล้วเนี่ยเอา โอ้ จำจำเหรอกระโดดจำเหรอ
ใช่
โอ้กระโดดจำเก่งมากเพื่อนๆเอาอืม เอาโอ้กระโดดตรงสูงเอา โอเคของเพื่อนๆมีไหมอ่ะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก็หล่นหรอก
เพื่อนมีโหลดตามไหม
อืม เรียกแทมมารีนเหรอกระโดดจำ มันดีไหมลูกมันดีไหมที่กระโดดแบบนี้ดีไหม
ดี
ใครซื้อมาให้เนี่ย
ตาลำ
โอ้ตาดำซื้อมานานแล้วยังอะ
และจุดมานานแล้ว
ตั้งแต่ไหนอะตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอ
ใช่
อืมแล้วเล่นมาตลอดเลยเหรอ
ได้ แต่กีตาร์ไม่ได้เอาแต่ตัวไปจับเพื่อน
อืม อืม
กีตาร์เล่นหัวหลอดเลย
อืม
เพื่อน
เต้นตลอดเลยใช่ไหม
เพื่อน
อะไรอีก
อันนี้อันนี้เขาฝั่งกับ
เหงื่อแตกแล้ว พอได้แล้วนี่มันหลายนาทีแล้ว
เพื่อน
อะไร
เพื่อนมาดูน้อง ที่เก็บของเล่นของกีตาร์ เพื่อน
อะไรบ้างอะโดเยอะเลอะแยะไปหมดเลย
เพื่อนเปิดไฟชิ มีของเล่น ของเพื่อนเยอะไหม เพื่อนเปิดดูสิ
เอาเอาไหนอ่ะ อ่ะ
เพื่อน เพื่อนก็มากับ
อ่ะ
ขี่
ไอ้อะไรอ่ะไอ้นี่คืออะไรอีกเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเลยดิจ๊ะ ทำแบบนี้แล้วคะ
อืมอืมอืม
เพื่อนมาดูต่อนี่คือเธอ ที่ตาย
อันนี้อะไรกระบะทรายเหรอ
มันเปลี่ยนก็มาขี่
อ่ะ อ่าอ่าไป
มีเลโก้
โอ้ยเข้าได้เปล่าเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เข้าเลย
อืมมีเลโก้ด้วยเหรอต่อเป็นเปล่านะ
ต่อไม่เป็นเดี๋ยวไม่ตาลำต่อ
อ๋อโอเค
เพื่อน
อะไร อันนั้นอะไรอีกอ่ะ อืมอืมเล่นเป็นเปล่าเนี่ย
เพื่อนอันนี้แล้วเป่าไปไปโรงเรียน
อ๋อ อืมทำไง
ไก่ในโนเต่า
อืม
ที่ที่ตกมวย
อ๋อโอเค
เดี๋ยวจะตกมวยให้ดูนะเพื่อน
อืมแล้วเนี่ยอุ้ย
อ้อ
โอ้ยเอาเอาเถอะ
เอาตกมวยให้หน่อย
อืม
เพื่อนเอาตกมวยให้หน่อยแล้วไหม
อ่ะ อ่ะ
เพื่อนเอาออกข้างนอกเลย
เอาเอาเอา ข้างนอกเลยเหรอ
ใช่
แล้วนั่นอะไรอ่ะนั่น นั่นอันนี้คืออะไร มันเป็นอะไรกระดานอะไรนะ อ่ะนะนี่เป็นกระดานเขียวๆเนี่ยสี่เหลี่ยม
อันนี้เหรอ
อ่าใช่อะไรนะ หืมมันคืออะไร
อะไรอะไรดีต้ามาเด่น อะไรดีต้ามาเด่นอะไรตรงนี้เขาอะไร
อืม
เขียน
อ๋อมันเป็นกระดานดำป่ะ ใช่ไหม
ใช่
มันเป็นกระดานดำใช่ไหม
แล้วก็มีที่เก็บอันนี้ด้วย
อืมไว้เขียนกับชอล์กใช่ไหมอ่ะ
แล้วแล้วขี่
อ๋อ
เพื่อนดูดีต้าก็คุยนะ
เอาได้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  ไหนชกยังไง อ่ะชก โอ้โอ้โอ้ โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ โอ้โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ ตายเลยนอกเลยเอา แล้วไงต่อเดี๋ยวยกขึ้นมาก่อนยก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 ให้มัน
มันลอยอ่ะ
ลอยเลยอ่ะ อืม อืม อืม
กีตาร์กีตาร์เกาะเลย
อ่ากอด เอาอุ้ยตายเลย ตีเข่าเป็นป่ะตีเข่าไหนตีเข่ากอดคอตีเข่าเลย นั่นเตะ ตีเข่าตีเข่าเลยตีเข่ายังไงตีเข่านี่ ตีเข่าแบบนี้เป็นไหมนี่ โอ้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  โอ้มวยปั้มเลยอ่ะ
กีตาร์นอน
โอเค
เพื่อนมาดูอีก
ดูอะไรอีก
ดู
พอได้แล้ว
ดูบอกใจ
โอ้ยบล็อกชาย
มีที่เป็นควันมาดูตรงนี้ต่อนะเพื่อนมีเหล็กคนด้วย
อืมอืมอืม พอ
เฮ้ยของอะไรอ่ะ
ค่อยมารีวิว
เพื่อน
ต่อไปดีกว่ามั้ง อะไรอีกอะ
มันแป้งดูดิจ๊ะ ดูดูมันเปี้ยงเล่นเอาบอกตานะคะ
อืม
ดูเออ
เอาเล่นยังไงอะเอาไหนไหนเทสให้เพื่อนๆดูสิแล้วก็เดี๋ยวพอละ ไหนเขาเล่นยังไงกับบอกทราย
ก็เล่นแบบนี้
อืม
เปี้ยน
อ่าอันนี้มันเป็นทรายอะไรอะลูก
ตาย ตายตายที่ไว้เล่นหน่อย
อ่าเขาเรียกทรายวิทยาศาสตร์เหรอ
ตาย
ใช่ไหม
มันเปี้ยนมาดูอีกนะคะ
อืม พอแล้วไม่ต้องดูแล้วไป
มันเปี้ยน
อะไร
มาดูมาดูปิงปองสิ
มันคืออะไรอีกอะ
ปิงปอง
มันพังหมดแล้วแหละปิงปองอะยกดีๆยกลูกฟุตบอลออกก่อน
ปะ
นั่นฟุตบอลเออเอาออกก่อน
อันนี้อันนี้
เตะเป็นเปล่าฟุตบอลอะ ฮะเอามาเตะเพื่อนๆดู
อันนี้อันนี้ละอันนี้อีที่ใบ
เอามาเตะเพื่อนๆดูหน่อยสิฟุตบอลอ่ะเตะเป็นหรือเปล่า ฮะ พี่จีต้าเตะเป็นไหมอ่ะ เอา เตะเป็นเปล่าไหนเตะยังไงอุ้ย เตะเป็นวะโอเค
มันเปลี่ยน
อะไร
มาดูมาดูตรงนี้นะ มันเปลี่ยน
ดูอะไรอีกอ่ะ
มันเปลี่ยนมาดูกล่องเล่นนะคะลาจิจ้าลาจิจ้าเขาเล่นกล่องเล่นเสร็จจะต้องเก็บ
ใช่นี่เก็บแล้วเหรอ
หลัง
อ๋อแล้วทำไมไม่เก็บ
มาดู
อันนั้นอะไรเขาเล่นยังไงอีก
เออเออก็ใคร ใครเนี่ยอันนี้อันนี้มีเบลล่าเราไม่ใส่ตาที่
อ๋อ อ๋อ
เพื่อนมาดูหนูกบ
อืม ขนมครกในนั้นเหรอ ค่อยทำไป
อันนี้ เพื่อนมา
ไปเร็วดิตากล้องหิวข้าวแล้ว
เพื่อนมา
ไป bye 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 เพื่อนเพื่อนเร็ว
ดู เพื่อน เพื่อนมาดูอันนี้
นั่นมันคืออะไรสนับเข่าสนับศอกเหรอ
เพื่อนมาดูดิจ้ะอันดับเก่าอันดับแก่นะคะ
อืม
เพื่อนดูดิจ้าใส่หมวกกันน็อกนะคะ
ไหนอีกอะ ไหนหมวกกันน็อกอีกอ่ะ
อยู่ตรงนู้น
เอาเอามาอันนี้ใส่ไว้ตอนทำอะไรอ่ะ
ตอนที่
เล่นอะไรอ่ะ
เจอ
เหรอเล่นสกูตเตอร์มีด้วยกับเขาด้วยเหรอ อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่เลยจ้ะ อยู่ อยู่ตรง
อืม
นี้
เอามาใส่ให้เอาไหมอ่ะใส่ยังไงใส่เป็นเปล่า ช่วยไหม
เพื่อน
โอ้เก่งวะ อ๋ออย่างนี้เหรอ เพื่อนๆต้องต้องใส่ใส่หมวกใส่อะไรให้ดีนะเวลาเล่นสกูตเตอร์อ่ะมันอันตรายใช่ไหม
เพื่อน
อะไร
มาดูมาดูตรงนี้
ไหนอีกอะดูอะไร
เพื่อนมาดูได้เขียนหนังสือที่
เขียนหนังสืออีก เอาเอาเขียนให้เพื่อนๆดูสักตัวสิ
อันนี้อันนี้กินค่ะ
อืม ในหนังสือ
มีเตา
มีอะไรนะ
มีอะไร
มีปูเปล่า
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่เอ้ยมีไก่
อ๋อ
ไก่
ใครใครเล่นทรายหกเอาไหนเขียนยังไง ไปรีบรีบเขียน
เขียนไหม
อืมเขียนอะไรนะ
แต่ ไม่พูดเลย
ทราย
เพื่อน
อะไร
เพื่อน
อะไรอีกไปไม่เล่นแล้วทรายสกปรกไปล้างมือกินข้าวไปอุ้ยอุ้ยโทษ ตายแล้ว
เพื่อน
อะไร
เพื่อนมาดู
อะไร มันคืออะไรนั้นหยิบให้ดีเนี่ยเดี๋ยวเหยียบเจ็บเท้า
นะ
น็อตไหนน็อตอะไรไหนดูสิ
นี่ไง
เฮ้ยน็อตอะไรเนี่ยมันหล่นมาจากมอเตอร์ รถนี่นะ มันหล่นมาจากตรงไหนเอาเดี๋ยวเก็บไว้ให้ดีเดี๋ยวค่อยดู
เดี๋ยวดิ
อ่าเก็บเก็บเก็บเอาเอา
เพื่อนเลยจะได้เก็บไว้นะคะ
อุ้ยเอาเก็บ เอาอุ้ย เอาเก็บไว้ในนั้นในนั้นนั่นนั่นนั่นเออ
อันนี้มีนัดตัว
ใช่ในนั้นแหละเดี๋ยวให้ตาซ่อมให้
เป็นเป็นเพื่อน
ไปพอ
เพื่อนมาดู มาดูตรงนู้นอีก
อะไรอีกอะ
มาดูกล่องเล่นนะคะ
ไม่ดูแล้วเพื่อนๆจะกินข้าว
เพื่อน
โอ้ย
เพื่อนก็มาสิ เพื่อน
โอ้ยของเด็ก นั่น นั่นก็เชียร์ลีดเดอร์
ฮะ
ถ้าเชียร์ลีดเดอร์ก็ว่าเชียร์กีฬา
เพื่อน เพื่อน
ไม่แล้ว
เพื่อนเอานะเดี๋ยว เพื่อนเอาไดโนเสาร์
แล้วก็ โอ้ไข่ไดโนเสาร์ใครๆเขาก็มี ข้างในมีอะไรบ้างอ่ะ
หมวก
อุ้ยหมวก ไข่ไดโนเสาร์มีหมวกอ่ะโอ้ยคนอื่นก็มีเยอะกว่านี้อีก
เพื่อน
อะไร
จุ๊บ
ไปเอาไปใส่ข้าวห่อไปไปหามาม่ากันไป ไปไปหามาม่ากัน ไปหามาม่าได้แล้วไป
มันเปลี่ยน
นู่นมาม่ารออยู่
มันเปลี่ยนแต่จิบ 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 มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนแต่จิบ กินข้าวสิ
ได้ ไป
ข้าวหมา
อ่ากินข้าวเก่งเปล่าจะจะให้ถ่ายนะฮะ
มันเปลี่ยน
พี่ต้ากินข้าวเก่งไหมอ่ะที่จะให้ถ่ายคลิปให้อ่ะไว้โชว์อ่ะโชว์ได้เปล่า เอา
ลืมไปเปล่าว่า
ไหนขึ้นไปนั่งยังไง
กินข้าวอะไรอย่างนี้
ขึ้นไปนั่งยังไงเอาไหนไหนขึ้นไปนั่งเก้าอี้ยังไง
กินข้าวค่ะ กินข้าวแล้ว
โอเค bye bye เพื่อนๆก่อนเดี๋ยวตากล้องหิวข้าวแล้ว เอาเร็ว bye bye เพื่อนๆเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะอย่าลืมสับตะไคร้ และกดกระดิ่ง
อย่าลืม นี่ ยาย มาดูมาดูของ
พอแล้วไม่ดู
ลูก
นี่ก็ปิดปิดปิด
ตัวน้อง
เดินตามทำไม
ตัวน้องเห็นเขา อยู่แล้วก็เขามากินขนมตรงนี้
อืม
มามาดูดูก็ตา
พอไม่ดู
มันเป็นอะไร
แค่นี้แหละ bye bye เพื่อนๆเร็ว bye bye แล้ว
มันเปลี่ยน
ไม่ดูแล้วเนี่ยนี่มันก็ ที่นอนของเดิมบนโซฟาเอา bye bye ลาเพื่อนตรงนี้แหละเอา
มันเปลี่ยน เดี๋ยวกีตาร์ปั่นจักรยานให้ดูนะ
ไม่ปั่นแล้วเมื่อกี้ปั่นโชว์แล้ว
เปลี่ยนดูกีตาร์นอนตรงนี้
โอ้ยอันนี้เก้าอี้อะไรอะไว้ทำอะไรเนี่ยไว้ไว้นั่งเหรอ
ไว้แบบนี้
โอโอเคลาเพื่อนๆตรงนี้เลยนั่งลาเลยอะลาเพื่อนๆ bye bye เลยจุ๊บ bye จุ๊บ bye
เปลี่ยน เฮ้ย ปลาเดินจับมาใครให้ด้วยนะ
อ่ะ
ต้องกินแบบนี้ได้ด้วยนะบ๊ายบา
โอ โอเค
ยมาไว้ เร็วไว้นะ
bye bye โอเค bye bye จ้า
เก็บเก็บกล่องก่อนนะ
อ่าเก็บของก่อนเอานี่รื้อมาเต็มหมดเลยโชว์อะไรเพื่อนๆเอาเก็บโอเคเก่งมากโอ้ นี่นะเพื่อนๆเล่นแล้วก็ต้องเก็บของนะรู้ไหม
คุณเพื่อนแต่กีปี
โอเค bye bye
โอ เพื่อน บ๊ายบายหลับดู
โอเค
แบบนี้เลยนะคะบ๊ายบาย เพื่อนดูดิ
เอาเก็บเร็วเก็บเก็บเก็บโอ้ยไม่ต้องใส่แล้วแค่นี้แหละ เก็บเร็ว
เพื่อนดูดิจ้าทำเม็ดทีนะ
เออจริงๆแล้วนะครับตามกฎหมายเนี่ยนะเอ่อคลิปเสียงนะครับ มันยังไม่สามารถยืนยันได้หรอกว่าใครเป็นใคร